หุงข้าวมันไก่ด้วยน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวน้ำใส มันหุงได้จริงเหรอแม่เลี้ยงฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะทำไมต้องกดไลค์กดแชร์คะแม่เลี้ยงก็เพราะว่าเราจะทำบุญร่วมสำหรับคนที่ไม่ได้มาดูสูตรแม่เลี้ยงโอ้ยอยากจะขายมากเลยโอ้ยคิดไม่ออกจะไปเอาสูตรจากไหนมาดูในไลฟ์แม่เลี้ยงแล้วก็ติดตามแม่เลี้ยงนะท่านใดยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามเนี่ยนี่คือขิงนะพะยาคานี่คือขิงนะ <laughs> มองเห็นใช่ไหมนี่คือขิงนะ ใส่ลงไปแบบนี้ใส่เท่าไหร่เหรอแม่เลี้ยงใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเหอะใส่เยอะมันเปลือง กระเทียมเจียวนี่คือใบเตยนะทุกทีนี้อันนี้คือน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวต้มยำแม่เลี้ยงจะใส่ 3,200 ml แล้วก็เราก็กดได้เลยนะ จำไว้อย่างเดียวว่า ข้าว2 กิโลล้างน้ำเปล่า3 น้ำใส่น้ำซุปของ ข้าวมันไก่ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวต้มได้นะแต่ว่าถ้า มีสูตรข้าวมันไก่ราคา200 บาทของแม่เลี้ยงเนี่ยมันจะเป๊ะมากในน้ำซุปแม่เลี้ยงจะทำให้20 ลิตรเลยนะคะเป็นสูตร20 ลิตรเนี่ยเราโคเลโคเลแบบนี้เสร็จแล้วนะอันนี้แม่เลี้ยงจะเติมน้ำตาลนะ น้ำตาลทรายนะ แล้วก็อันนี้เป็นรสดีนิดหนึ่งนะ แล้วก็เติมผงชูรสอีกนิดหน่อยไม่ทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่โอเคไหมอันนี้เป็นซีอิ๊วหวานนะแม่เลี้ยงใส่ไปประมาณ2 ช้อนชา ใส่เท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าแม่เลี้ยงจบวิศวะกะทุกอย่างกะเอาหมดเลยทำไมใส่ซีอิ๊วหวานด้วยคะแม่เลี้ยงก็จะได้ให้ข้าวมันออกมาหน้าตานวลแบบ หน้าตาเหมือนแม่เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นะหน้าตาดูน่ากินนะคะไม่ใช่แดกไม่ได้เหมือนคนทำหน้านี่เหี่ยวแห้งเลยนะ ทำอาหารหน้าตาก็ต้องสะอาดสะอ้านนะคะแต่งตัวสะอาดสะอ้านไม่ใช่หาขายก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เนี่ยเลอะเต็มตัวเลยนะแม่เลี้ยงเห็นเพื่อนโอ้ยกูเห็นร้านมึงกูก็แดกไม่ลงแล้วนะ มันบอกว่ากูขายไม่ดีเลยว่ะอีกุ้งนะแม่เลี้ยงก็บอกว่ากูเห็นสภาพมึงกูก็ไม่อยากแดกร้านมึงนะสกปรก <laughs> นะ ถึงแม้ว่าแม่เลี้ยงจะสกปรกขนาดไหนแม่เลี้ยงก็จะไม่ทำให้ลูกค้าเห็น <laughs> นะเสร็จแล้วก็ปิดผ้าอบไปเลยค่ะเป็นอันเรียบร้อย เสร็จแล้วแค่นี้เราก็จะได้ข้าวมันไก่เดี๋ยวทุกคนมาดูใกล้ๆนะ ทุกคนดูสิคะ ไม่มีคำว่าแฉะนะ น่าทานเลี้ยงจะมีสูตรแบบนี้ให้นะคะสูตรละ200 บาทการทำข้าวมันไก่สามารถเปิดร้านขายได้เลยนะ ไม่ว่าใครก็เป็นมืออาชีพได้ถ้าใช้สูตรแม่เลี้ยงกุ้งอันนี้เราจะวางตรงนี้ก็ได้นะทุกคนวางตรงนี้ก็ได้ไก่นะถ้ามันเป็นจานใหญ่แต่ว่าส่วนมากเขาจะวางข้างบนใช่ไหมคะถ้าข้างบนเนี่ยเราต้องวางกลางนิดนึงนะวางกลางแบบนี้ถูกต้องไหมก็สับเลยค่ะนะ เนี่ยใส่แบบนี้นะคะนะพร้อมเสิร์ฟด้วยนี่ ถ้าเป็นข้าวมันไก่เนี่ย มันก็จะมีนะน้ำจิ้มแบบนี้ไปพร้อมเลยนะ สูตรน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะ หรือว่าใครไม่สะดวกที่จะทำก็สามารถสั่งกับแม่เลี้ยงมีทุกซอสทุกสูตรเลยค่ะ ขอให้มีสูตรเด็ดๆ ของแม่เลี้ยงกุ้ง ไม่ว่าใครก็ทำออกมาแบบมืออาชีพ มีที่ไหนในโลกนี้สูตรละ 200 บาทนำไปขายได้จริง รีวิวจาก FC ทั่วโลกว่าสูตรของแม่เลี้ยงเนี่ยอร่อยจริงใช้ได้จริงนะ